ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็คือ เป็นวันต่อจากวันสอบคอมพี ซึ่งตอนนี้ก็ยังเครียดกับคอมพีอยู่เลย แต่เราก็ต้องไปเรียนแล้วคือมันหน่อย อยากถ่ายเก็บไว้ว่าแบบ <coughs> อีกไม่นานมันก็จะสิ้นสุด ความอดทนแล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้ถ่ายไว้เป็นกำลังใจว่าแบบเพิ่งสอบเสร็จแล้วมันรู้สึกยังไง ซึ่งมันไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
ต้องใช้แต่ว่าถ้าอยากทำแล้วก็
ให้ผ่านการฟรีซก็คือเพื่อมันตั้งฟอง เพื่อ เดียวก็ลืม เดี๋ยว ก่อนไอ้ มันก็ละเอียดคนละแบบนะ ก็แตะแล้วก็จับ เดี๋ยวเราก็จะไปดีพาราฟินก็คือดึงให้คราบเนี่ยของพาราฟินเนี่ยออกให้หมดเลยด้วยไซลีน โอ้โหแต่
กันตา เราต้องไปจับเวลาใหม่ด้วยนะลูก กูไปเรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติแต่กูไม่นั่งเรียน กูสอนเขาเล่นอูโน่มึงแล้วแบบกูจ่ายเงินเพื่อไปเล่นอูโน่ไม่อยากเชื่อโอ้ยเฮียเดี๋ยวกูได้กิน
วันนี้อะมึงชิวๆแล้วมึงได้กินสลัดแม็กไหม
เห็นป่ะเห็นตัวอย่างยังอยู่ถ้าแปะรีมันก็ยังติดอยู่
เนี่ยของคนมันเก่ง
อ่ะของมึงเหรอ
แต่มีตั้งหลายแบรนด์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้คนใช้ก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยยี่ห้อไหนที่เราชอบ มันต้องเปิดเป็นน้ำสลัด อย่าให้ไปโดนสไลด์
แล้วน้ำยานี้มันจะไปใช้ต่อได้ไหมอะ
ต่อได้นะอีกฝั่ง
ของเป็นสไลด์
เจอฮาร์ดช็อป
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
สลิปหลายไซส์นะ
นะคะ
คือ ใช้วิธีไหนก็ได้แต่เบาๆมือหน่อยให้มัน เนี่ยใช่ไหม
เน้นปริมาณ
อ๋อแล้วคุณภาพไม่เน้น
สวัสดีค่ะ
อันนั้นก็ขึ้นเป็นไซส์อ่ะมันจะขึ้นขวาเกิน
ตอนนี้เรากำลังรอกันตาแปะ cover slip อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำคุกกี้กันนะคะ
ใช่
ซึ่งเราก็มีอุปกรณ์
นี่มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็
ใช่แล้ว
มีคุกกี้ อยู่นี่นะคะ นี่คืออันที่เราทำไปเสร็จแล้วอันหนึ่ง แต่ว่าเรากำลังจะทำต่ออีกกล่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามนะคะ เป็นคุกกี้
ใครทำอ่ะ
อุ้ยคุณแม่
อันนี้ก็เป็นพวกโอลิโกเดนโดไซต์
นี่ตื่นเต้นอ่ะ
ผู้เกลี่ยนะ ผู้เกลี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็น เด่นได
อุ้ย พีระมิดอลเซลล์เหรอแม่
ดีดี มันเด็กมันจะส่งไปเยอะ
เรื่องผมเกี่ยวกับ ทำไมเราบอกว่าเป็นอยู่ล่ำ
เราแบ่งครึ่งก่อน คิดแล้วเทียบกับ water bath ก็เริ่มรวมกันแต่ต้องพิมพ์หน้าบล็อก
อุ้ย เท่อะ
ก็หลักการเดียวกับทำพาราฟิน ทำให้หน้าบล็อกมันเรียบ
แกเหมือนเพชรเลยอ่ะ พี่ลูกอี
อ๋อนี่ตับโอเค
อุ้ยตับ
ฟิกด้วยความเย็นจัดนะ
ครับ อันนี้ก็ได้แล้ว
เราก็ นี่คือได้แล้วเรา
อืม เราจะวาง เราจะเอาอะไร ก็จะได้
อ่ะพอ เอาไว้ข้างนอกให้หายเย็นเนาะ
ไซลิน
เนี่ยเมื่อกี้เนื้อไอ้ตรงนี้มันแย่มากเลยนะ